สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ผมมีมาฝาก เจ็ด คู่อย่างเช่นเคยครับ จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านยูเวนตุสครับ คู่ที่สองครับเป็นทางด้านเซลติกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านคลับบรูซ คู่ที่สามครับจะเป็นทางด้านดินาโมซาเกร็บครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดอร์ทมุนด์ คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเรอัลมาดริดครับ คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านโมนาโกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบนฟิก้า คู่ที่หกครับเป็นทางด้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านชัคเตอร์โดเนตครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านโบโลญญาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลิว ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ใครสนใจครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นคู่ระหว่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านยูเวนตุสครับ คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับ ที่สนามวิลล่าปาร์ค แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบปอ คู่นี้ครับสถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ตารางคะแนนล่าสุดครับแอสตันวิลล่าครับ แข่งสี่ครับ ชนะสาม แพ้หนึ่ง ได้หก เสียหนึ่ง มีเก้าคะแนน อยู่ที่แปดของตาราง ส่วนทางด้านยูเวนตุสครับ แข่งสี่ครับ ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง ได้เจ็ด เสียห้า มีเจ็ดคะแนน อยู่ที่สิบเอ็ดของตาราง วันนี้ครับ แอสตันวิลล่าครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ มีทางด้านวัตกินครับ กับโรเจอร์ครับ ยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนทางด้านยูเวนตุสครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีทางด้านไมเนอร์ครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ และมีทางด้านเคนันกับคอนเซกาครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับ เสมอหนึ่งแพ้สี่ นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านยันเสมอคริสตัลพาเลซมาได้แบบสุดมันครับ ที่สองประตูต่อสอง ส่วนทางด้านยูเวนตุสครับ ชนะสองเสมอสาม นัดล่าสุดครับ ออกไปเสมอ เอ ซี มิลานมาแบบสุดมันครับ ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับแอสตันวิลล่าครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่ของถ้วยนี้ครับ แต่สี่เกมล่าสุดครับ ในถ้วยนี้ครับ ชนะไปถึงสามเลย แล้วก็เสียแค่ลูกเดียวครับ ถือว่าฟอร์มดีมาก แต่ในลีกตัวเองครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ห้านัดล่าสุดครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับ ถือว่าฟอร์ม drop ลงมามากครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับ ยูเวนตุสครับ ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สี่นัดครับ ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง และเสียไปถึงห้าลูกครับ แต่ในลีกครับ เล่นดีมากครับ ห้านัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับ ผมมองว่าทีมเยือนมีลุ้นที่จะแบ่งแต้มครับ หรือไม่ก็ชนะไปเลย สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับ อยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับ เป็นทางด้านเซลติกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านคลับบรูซครับ คู่นี้ครับ เตะกันตอนตีสามตรงครับ ที่สนามเซลติกพาร์คครับ แฮนดิแคปครับ เปิดมาที่เจ้าบ้านลบ ศูนย์จุ จุดห้า คู่นี้ครับสถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับเซลติกครับแข่งสี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้เก้าเสียเก้ามีเจ็ดคะแนนอยู่ที่สิบห้าของตาราง ส่วนทางด้านคลับบรูซครับแข่งสี่ครับชนะสองแพ้สองได้สามเสียหกมีหกคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสองของตาราง วันนี้ครับเซลติกครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านฟูรุฮาชิครับมาเอดะครับแล้วก็นิโคสันครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าครับช่วยกันทำประตู ส่วนทางด้านคลับบรูซครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านโรมิโอครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีคริสตอฟกับทาบี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซลติกครับชนะทั้งห้าเกมรวดเลยครับและนัดล่าสุดครับออกไปอัดฮักมาแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านคลับบรูซครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มแซรุยเดมาแบบสบายๆครับที่เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับฟอร์มดีมาด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนเซลติกครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้เซลติกครับน่ามีสิทธิ์เฉือนเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเป็นทางด้านดินาโมซาเครบครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามสตาดิโอมักซิมี่ครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ ศูนย์จุดห้า ทับหนึ่ง คู่นี้ครับสถิติครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับดินาโมซาเครบครับแข่งสี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้สิบเสียสิบสองมีเจ็ดคะแนนอยู่ที่สิบหกของตารางส่วนในด้านทีมเยือนดอร์ทมุนด์ครับแข่งสี่ครับชนะสามแพ้หนึ่งได้สิบสามเสียหกมีเก้าคะแนนอยู่ที่เจ็ดของตาราง วันนี้ครับดินาโมซาเครบครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับมีทางด้านลูเวโควิดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีปาก้ากับดาริโอครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เช่นกันครับมีทางด้านมาเลนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเจมมี่กับไบเออร์ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านดินาโมซาเครบครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเมเยกามาได้แบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มไฟบวกมาแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มดูดีกว่าครับห้านัดล่าสุดครับและทางด้านดอร์ทมุนด์ครับยังถล่มมา สี่ศูนย์ ครับแต่เกมเยือนครับดอร์ทมุนด์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจากที่ผ่านๆมากับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับออกได้สองหน้าสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ครับคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเรอัลมาดริดครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามแอนฟิลด์แฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับเป็นทางด้านมาดริดครับชนะถึงสี่ครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับแข่งสี่ครับชนะสี่เกมรวดครับได้สิบเสียแค่หนึ่งประตูมีสิบสองคะแนนครับอยู่ที่หนึ่งของตาราง ส่วนทางด้านมาดริดครับแข่งสี่ครับชนะสองแพ้สองได้เก้าเสียเจ็ดมีหกคะแนนอยู่ที่สิบแปดของตาราง วันนี้ครับลิเวอร์พูลครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านนูนเยสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีกัตโปครับกับโซบอสไลครับแล้วก็ซาร่าครับเป็นสามประสานในแดนกลางครับส่วนทางด้านมาดริดครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านวินิซิอุสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเอ็มบัปเป้ครับกับจูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็ลูเกอร์ครับยืนเป็นสามประสานในแดนกลางครับช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับชนะทั้งห้าเกมรวดครับนัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ที่สามประตูต่อสองส่วนทางด้านมาดริดครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับออกไปถล่มเลกาเนสมาได้ที่สามประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับฟอร์มมาแรงมากครับสิบนัดล่าสุดกับทุกรายการครับยังไม่แพ้ใครเลยครับส่วนทางด้านมาดริดครับหลังๆมาครับเริ่มมากลับมาคืนฟอร์มครับและนัดล่าสุดเนี่ยก็โชว์ฟอร์มเก่งครับอัดเลกาเนสไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้วครับแล้วก็สถิติการเจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านมาดริดครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่ากับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านมาดริดครับที่เก็บชัยชนะไปได้ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านโมนาโกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบนฟิก้าครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามสตาร์ทหลุยแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบปอคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสามเกมครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าครับชนะสองครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเบนฟิก้าครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับโมนาโกครับแข่งสี่ครับชนะสามเสมอหนึ่งได้สิบเสียสี่มีสิบคะแนนอยู่ที่สามของตาราง ส่วนทางด้านเบนฟิก้าครับแข่งสี่ครับชนะสองแพ้สองได้เจ็ดเสียห้ามีหกคะแนนอยู่ที่สิบเก้าของตาราง วันนี้ครับโมนาโกครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีเอมโบโรครับยืนเป็นหน้าเป้าครับมีอาคูริกูครับกับเบนซีกีครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนในด้านเบนฟิก้าครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีแวนเจนิสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านอิมาเรียครับกับอันโกกูครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโมนาโกครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเบนมาได้ที่สามประตูต่อสอง ส่วนทางด้านเบนฟิก้าครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเอสเตล่ามาแบบสุดมันครับที่เจ็ดประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับสูสีกันมากครับจากฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าเนี่ยดูดีกว่านิดนึงครับแต่วันนี้โมนาโกครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับกับเรทที่เปิดมาครับคงไม่ยากเท่าไหร่ครับที่จะเอาชนะได้ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่หกครับเป็นทางด้าน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านชัคตาโดเนตครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามฟิลิปสตาดิโอนครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งทับหนึ่งจุดห้าคู่นี้ครับสถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับ พี เอส วี ครับแข่งสี่ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งได้เจ็ดเสียห้ามีห้าคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสี่ของตาราง ส่วนด้านชัคตาโดเนตครับแข่งสี่ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองได้สองเสียห้ามีสี่คะแนนอยู่ที่ยี่สิบแปดของตาราง วันนี้ครับ พี เอส วี ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านปิริสิตครับริคาโดครับแล้วก็บายาโยโก้ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าครับช่วยกันทำประตู ส่วนทางด้านชัคตาโดเนตครับมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านเควินครับดานิโรครับกับซุปครอปครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าครับช่วยกันทำประตู ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน พี เอส วี ครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มโคลิเก้ไปแบบสบายๆครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านชัคตาโดเนตครับชนะทั้งห้าเกมครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มอินคูเลสไปแบบสู้ไม่ได้ครับที่หกประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับสูสีกันมากครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างถล่มคู่แข่งกันมาทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันเยอะไปครับที่เจ้าบ้านจะชนะขาดขนาดนั้นสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านโบโลญญาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลิวครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามสตาดิโอเลนันโดอันดาร่าครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอคู่นี้ครับสถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับโบโลญญาครับแข่งสี่เสมอหนึ่งแพ้สามเสียห้ามีหนึ่งคะแนนอยู่ที่สามสิบเอ็ดของตาราง ส่วนด้านลิวครับแข่งสี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองได้ห้าเสียสี่มีเจ็ดคะแนนอยู่ที่สิบสี่ของตาราง วันนี้ครับโบโลญญาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีคาสโตนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีคาสันกาลิคาโดครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนด้านลิวครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีทางด้านเดวิดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีแบ็คเกอร์ครับกับเอตอมครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโบโลญญาครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับออกไปโดนลาซิโออัดมาที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านลิวครับชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแลนมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับทีมเยือนครับดูดีกว่าครับห้านัดล่าสุดครับยังไม่แพ้ใครครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านครับฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับแพ้บ้างชนะบ้างเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมดูว่าสูสีกันมากครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับสรุปเจ็ดชัวร์ตัวจริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านกำแพงสูง สองจุดสองห้า ครับ คู่ที่สองครับให้ไปทางด้านกำแพงต่ำ สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่สามครับไปทางด้านกำแพงสูงสามลูก คู่ที่สี่ครับไปทางด้านกำแพงสูง สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่ห้าครับไปทางด้านโมนาโก คู่ที่หกครับไปทางด้านกำแพงต่ำ สามจุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับไปทางด้านกำแพงสูงสองลูกได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ